ในเช้าที่สดใส คุณตื่นมาเข้าห้องน้ำและเล่นมือถือไปด้วยตามปกติ แต่ระหว่างที่กำลังทำความสะอาดก้นอยู่นั้น คุณกลับเจอก้อนติ่งปูดๆยืดออกมา แถมยังมีเลือดไหลปนมากับอุจจาระด้วย ตายแล้ว หรือฉันเป็นริดสีดวงทวารเนี่ย แล้วหลังจากวันนั้นชีวิตคุณก็เปลี่ยนไป คุณเข้าไป search หาวิธีการรักษาโรคริดสีดวงตามโรงพยาบาลต่างๆ และสิ่งที่คุณเจอคือการผ่าตัดริดสีดวงที่ต้องพักฟื้นนานและเป็นแผลใหญ่ นี่จึงทำให้คุณเปลี่ยนใจมาพยายามหาทางตระเวนรักษาโรคริดสีดวงด้วยตัวเอง แล้วหวังว่ามันจะหายแบบที่เว็บไซต์แนะนำ แต่จนแล้วจนรอด อาการของคุณก็ไม่ยอมหายสักทีริดสีดวงของคุณค่อยๆใหญ่ขึ้น จนดันมันกลับเข้าไปไม่ได้ แถมความเจ็บยังทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนคุณตัดสินใจมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ViMUT และได้รู้ว่าการรักษาริดสีดวงไม่จำเป็นต้องผ่าตัด เพราะรักษาด้วยเลเซอร์ได้ โดยการรักษาด้วยเลเซอร์นั้น สามารถรักษาได้ทั้งริดสีดวงชนิดภายในที่ไม่มีก้อนติ่งยื่นออกมา และริดสีดวงชนิดภายนอกที่มีก้อนติ่งยื่นออกมา ซึ่งการรักษาแบบนี้ดีกว่าการผ่าตัดปกติคือ หนึ่ง แผลเล็กกว่าทำให้เจ็บตัวน้อยกว่า สอง ไม่ต้องพักฟื้นนาน อยู่โรงพยาบาลสั้นกว่า และ สาม ช่วยลดความเสี่ยงภาวะรูทวารตีบ หรืออาการอุจจาระไม่ได้จากการผ่าตัดปกติ ซึ่งแพทย์จะผ่าตัดด้วยการใช้เลเซอร์เจาะเข้าไปบริเวณข้างริดสีดวง ขนาดเพียงแค่ สองถึงสาม มิลลิเมตร ใช้ความร้อนจี้ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง นาน สามถึงห้า นาทีต่อหัว และระหว่างการจี้จะมีการประคบเย็นเป็นระยะเพื่อผ่อนคลายความร้อน หลังจากผ่าตัด คุณต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลต่ออีกหนึ่งวัน แล้วถึงกลับบ้านได้ ผ่านไปอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แพทย์จะนัดให้กลับมาติดตามอาการอีกครั้ง เท่านี้คุณก็กลับมาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องทรมาน และอย่าลืมปรับพฤติกรรม เพื่อป้องกันไม่ให้ริดสีดวงกลับมาอีก เช่น ดื่มน้ำให้มากขึ้น ทานผักผลไม้เป็นประจำ และไม่เบ่งอึนานๆด้วยนะครับ